สวัสดีครับผมนพรุจนะครับดูหน้ากันสักนิดนึง ตัวจริงเสียงจริงนะครับตอนนี้ถ่ายเองเดี๋ยว วันนี้ผมเพิ่งประกอบรถคันใหม่เสร็จผมจะเทสให้ดูว่ารถผม ใช้งานได้ดียังไงนะครับโอ้ยเดี๋ยวหลบก่อน <laughs> รถเข้ามาครับรถเข้ามา เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนรถนะครับ โอเค มือหนึ่งผมจับถ่ายอ่ะ นี่ผมจะให้ ทายาทอสูรผมถ่ายต่อ <laughs> วันนี้เราจะเทสดูว่ารถที่สร้างเนี่ยมันดีขนาดไหนนะครับ ดูนะฮะเดี๋ยวผมจะวิ่ง เดี๋ยวดูเส้นทางนะ ผมจะวิ่งผ่านทางนี้ เนี่ยคุณเห็นไหมมันเป็นฝาท่อ นะ อ่ะ เห็นนะครับ ถ้าทำรถดีมันต้อง ปล่อยมือได้อ่ะง่ายๆ อ่ะ มาคนถ่ายเชิญ ไหนมาจับกล้องประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรอบแรกนี่ผมจะขับคนเดียวก่อนนะ
ไป
วิ่งก่อน
รถมารถมา
โอเค เดี๋ยวผมรถก่อนนะครับ
เนี่ยยืนไม่ได้เอา
รอบนะครับผม ปล่อยมือนะครับปล่อยมือครับไม่ได้วิ่งนะโอเคครับ
เดี๋ยว อัดหน้า
คราวนี้ผมจะซ้อนสอง นะครับ
ไป
ผมน้ำหนัก ประมาณ90 กิโล รถเยอะวันนี้หลบก่อน
โอ้ เสียง
นี่จะซ้อนสองนะครับ ตากล้องช่วยมองหน้าเลยครับ <laughs> ผมจะซ้อนสองนะครับเชิญอีกคนหนึ่งขึ้นก่อน
โอ้โหอะไรตอนนี้วะ
โอเค
โอ้ย
น้ำหนักตอนนี้ก็ประมาณสัก ผมประมาณ90ส่วนคนนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ ประมาณ55-60ประมาณก็ 100 กว่าโลเนาะ ปล่อยมือนะครับปล่อยมือครับปล่อยมือปล่อยมือ เห็นไหมครับปล่อยมือครับปล่อยมือปล่อยมือรถยังวิ่งได้ไม่สั่น
โอ้ย
อีกรอบหนึ่งนะครับอีกรอบหนึ่ง
โอ้ โอ้ย
ครับปล่อยมือนะครับปล่อยมือครับปล่อยมือครับโอเคครับ นะครับ ทีนี้จะเป็นการขับมือเดียวนะครับมือเดียวครับมือเดียวผมจะชูมืออย่างนี้นะครับ
โอ้ย
ชนตากล้องครับชนตากล้องเงี้ยว
โอ้ย
โอเคเจอกันบน YouTube